สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมครูก้องสอนทำวุ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการต้มวุ้นกะทินะครับ โดยใช้ผงวุ้นสำเร็จรูปของทางร้านครูเองตัวนี้ครับ ผงวุ้นทองพูนนะครับ ที่ใช้ผงวุ้นตัวนี้ก็เพราะอะไรครับ 1. เพื่อลดขั้นตอนในการชั่งตวงง่ายสำหรับมือใหม่ครับ แค่เราฉีกซองใส่กะทิใส่น้ำแค่นี้จบครับ รับรองรสชาติอร่อยเหมือนกับทางร้านของครูเองนะครับ หมดปัญหาเรื่องวุ้นนิ่มวุ้นคายน้ำตัดปัญหาตรงนี้ไปได้เลยครับเพียงแค่ใช้ผงวุ้นตัวนี้นะครับ ซึ่งวัตถุดิบอุปกรณ์สำหรับในการต้มวุ้นกะทิวันนี้ก็จะมีผงวุ้นตัวนี้นะครับ เป็นขนาด 160 กรัมนะครับเขาบอกว่าอะไรเนี่ยเขาบอกว่าน้ำเปล่า 2 ถ้วยตวง แล้วก็กะทิ 500 กรัม จบแล้วตัวนี้ ดังนั้นวัตถุดิบอุปกรณ์เราจะต้องมีผงวุ้นกะทิ มะพร้าวนะครับ แล้วก็อีกอย่างขาดไม่ได้คือถ้วยตวงตัวนี้นะครับ จะต้องมาตวงน้ำ เดี๋ยวเราไปดูที่ว่าวิธีการต้มวิธีการทำจะทำแบบไหน เรามาติดตามชมกันได้เลยครับ ต่อไปจะเป็นการต้มวุ้นนะครับ ซึ่งต้มวุ้นโดยใช้ผงวุ้นขนาด 160 กรัมนะครับ ตัวนี้ครูจะใช้ก็คือผงวุ้น 1 ซอง กะทิ 1 กล่องเป็นขนาด 500 ml นะครับ ใช้บีกเกอร์ใช้น้ำนะครับ ซึ่งอัตราส่วนนะครับ ก็ผงวุ้น 1 ซอง จะประกอบไปด้วยน้ำเปล่า ในนี้จะบอกว่าน้ำเปล่า 2 ถ้วยตวง ซึ่งถ้าเราอยากให้หอมอร่อย เราก็จะใส่น้ำมะพร้าวเข้าไปนิดนึง ซึ่งในตัวเนี้ยมะพร้าว 1 ลูก เวลาเราได้น้ำปุ๊บมันจะเยอะเกินนะครับ ครูขอกำหนดว่าถ้าเป็นซองเล็กขนาดเนี้ยให้ใช้น้ำแค่ครึ่งออนครึ่งคัพครับ ก็คือเศษ1/2ของคัพ เพื่ออะไรครับ ถ้าเราใส่เยอะเกินปุ๊บ ถ้ามะพร้าวลูกใหญ่ มันวุ้นเราก็จะหวานเกินไป ซึ่งสมัยนี้นิยมเขาแบบไม่ค่อยหวานมาก ครูก็เลยมาตอบโจทย์ตรงนี้ แต่ให้มีความหอมของน้ำมะพร้าวนิดนึง อาจจะใส่ครึ่งคัพ หรือใครไม่สะดวกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นของนี่ตัวนี้เป็นพระเอกอยู่แล้วกะทินะครับ ดังนั้นเดี๋ยวครูมาดูกันเลยว่าทำยังไงนะครับ เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เราจะตัดผงวุ้นก่อนเลยนะครับ ตัดผงวุ้นนะครับ เสร็จแล้วก็เทเข้าไปในหม้อเลย ซึ่งหม้อนี้ก็จะเป็นหม้อทรงสูงนะครับ ซึ่งครูจะใช้เป็นหม้อทรงสูง เพราะว่าถ้าหม้อเตี้ยๆก็มันจะเผื่อในการล้น แต่ถ้าเรามือใหม่จริงก็ใช้หม้ออะไรก็ได้ครับ ก็อะไรก็ได้ต้มนะครับเมื่อเราใส่ผงวุ้นเสร็จปุ๊บต้องใส่ให้หมดนะครับผงวุ้นตัวนี้จะแบ่งไม่ได้เพราะเป็นสูตรสำเร็จที่เราผสมมาแล้วเป็นอัตราส่วนที่เรา กะคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าถ้าใส่ตามนี้ปุ๊บรสชาติจะคงเหมือนที่ทางร้านนะครับก็ใส่ผงวุ้นจากนั้นเขาบอกว่าอะไรใส่น้ำเปล่า2ถ้วยตวงแต่ถ้าทางร้านครูนะครับก็จะใส่น้ำมะพร้าวด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เราก็จะเอาน้ำอย่างเดียวเอาเนื้อไว้ที่หลังนะครับ ตัวนี้พอน้ำมะพร้าว มุดครูเตรียมมาแล้วนี่น้ำมะพร้าวครึ่งครับครึ่งถ้วยตวงนะครับเป็น1 ส่วน 2จากนั้นก็บอกว่าน้ำ2ครับเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปให้ถึง2ครับนะครับอันนี้เห็นไหมเอ่ย2ครับนี่2ถ้วยตวงตอนนี้นะครับเราก็จะใส่ลงไปเลย เนี่ยเรียบร้อย2ครับเห็นไหมครับตัวนี้นะครับ2ครับพอใส่2ครับปุ๊บเราก็ จะเทลงไปเลย เมื่อเราเทเสร็จปุ๊บเราก็จะคนให้ผงวุ้นเนี่ยละลายเข้ากันก่อนนะครับ ให้ผงวุ้นให้น้ำตาลละลายนะครับซึ่งในขั้นตอนนี้ ถ้าเรารีบเราก็ไม่ต้องแช่ก็ได้แต่หรือว่าเรา ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ทำเรื่อยๆเราจะแช่ผงวุ้นไว้สัก20 นาทีก็ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องคนให้เขาละลายให้หมดเลยนะครับ เมื่อผงวุ้นละลายเราจะแช่ไว้ประมาณ20 นาทีนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาหรือถ้าใครรีบปุ๊บไม่ต้องแช่ก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวครูจะทำต่อเลยนะครับ พอเมื่อเราผงวุ้นนะครับละลายตัวน้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับตอนนี้ เราก็จะมาใส่กะทินะครับ กะทิตัวนี้ จะขนาด500 กรัมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็เขย่านิดนึง นะเพื่อให้เขาเข้ากันหมดนะครับจากนั้นเราก็จะเท เดี๋ยวก็ ใส่เลย เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็คนให้มันเข้ากันนะครับ ซึ่งอัตราส่วนนี้ใน1ซองจะทำได้ประมาณสัก 40-50 ชิ้น โดยเราจะใช้พิมพ์ขนาด 3 เซนเป็นหลักนะครับตัวนี้ 30-50 ชิ้น วิธีการคำนวณง่ายๆก็คือถ้ากะทิครึ่งโลเนี่ยจะได้ประมาณสัก 40-50 ถ้ากะทิ 1 โลจะประมาณเกือบๆ100 ชิ้นนะครับ ก็คือคำนวณง่ายๆเลยนะครับ เวลาเราทำวุ้นเนี่ยเราจะคำนวณกันประมาณนี้กะทิ 1 โลก็ได้ประมาณ 100 ชิ้นอะไรประมาณนี้ครับ เวลาเราต้ม ซึ่งซองนี้ก็จะได้ประมาณสัก 40-50 ชิ้น ถ้าทำขนาด 3 เซนนะครับ เมื่อละลายเสร็จปุ๊บเราก็จะนำไปตั้งไฟเลยนะฮะ เห็นไหมครับ แค่นี้เสร็จแล้ว แค่ตัดซอง เติมน้ำ2 คัพนะครับ แล้วก็กะทิ 500 กรัม เสร็จเรียบร้อยจบนะครับ ส่วนถ้าใครทำเป็นวุ้นใสทำได้ไหม ได้ใช้สูตรเดียวกันเลย แค่เปลี่ยนจากส่วนของกะทิเป็นน้ำเปล่าครับ จากอันนี้ 500 แล้วก็ใส่น้ำ 500 หรือจะเพิ่มน้ำเป็นอีก 4 ครับก็ได้ เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวครูจะปักหมุดไว้ให้นะครับ สามารถดูสูตรได้ข้างบนนะครับ พอเสร็จปุ๊บแล้วก็นำไปตั้งไฟนะครับ ซึ่งไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟกลางครับ เราก็คนไปเรื่อยๆ ระหว่างแรกเราก็คนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ซึ่งถามว่าเตาแก๊สเตาไฟฟ้าได้ไหมที่ครูสาธิตเนี่ยครูใช้เตาไฟฟ้า แต่ถ้าต้มจริงอ่ะครูใช้เตาแก๊สตามปกตินะครับ ก็คืออาจจะใช้ไฟปานกลางจะไม่ใช้ไฟแรง ที่ว่าใช้ไฟปานกลางเพราะอะไรครับ เพราะถ้าใช้ไฟแรงปุ๊บวุ้นเราก็จะแข็งนะครับ มันจะไม่นิ่มนะครับ ซึ่งทำวุ้นต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะมาคนวุ้น ให้เขาเดือดก่อนนะครับ ครับ เมื่อเราคนไปเรื่อยๆนะครับ วุ้นเราตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ พอเริ่มเดือดปุ๊บ วิธีการวุ้นดูยังไงครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับ จะต้องดูที่กระบวยนะครับ ถ้ากระบวยใสแสดงว่าต้มวุ้นสุกนะครับ และที่สำคัญถ้าวุ้นเราเริ่มเดือดปุ๊บ เราก็จะใช้ใส่เนื้อมะพร้าวนะครับ เนื้อมะพร้าวก็หั่นเป็นลูกเต๋าขนาดเล็กๆนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยเนี่ยครับ ตัวนี้มันจะหอม เคล็ดลับความอร่อยจะอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆจนเขาเดือดนะครับ โอเค เนี่ยครับ ตอนนี้เขาเดือดแล้ว เหมือนกับวุ้นจะสุกแล้ว ตอนนี้ พอเมื่อเราดูแล้ว สมมุติว่าเราดูแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย โอ้ ใสแล้วนะครับ ไม่มีเม็ดแล้ว เราก็จับเวลาไปอีกสัก 20 วินาที คืออาจจะนับในใจก็ได้ครับ คนต่อไปไปเรื่อยๆ พอ 20 วินาทีปุ๊บ เราก็จะดับไฟนะครับ เพื่ออะไรครับ นับเพื่อให้มันชัวร์ครับ เผื่อมันหลงเหลือตรงไหนนะครับ จะได้สุกๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว สุกแล้ว มั่นใจว่าสุกแล้ว และเราก็จะดับ พอดับปุ๊บ ก็เสร็จพิธีการต้ม เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นิดเดียว สรุปทบทวนนะครับ แค่ฉีกซอง ใส่น้ำบวกน้ำมะพร้าว 2 ครับ แต่ว่าน้ำมะพร้าวจะใช้แค่ครึ่ง ครับนะครับ เศษ1ส่วน2จากนั้นก็เติมน้ำให้เต็ม2ครับนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไป จากนั้นก็เป็นกะทิ 500 กรัมนะครับ แล้วก็ใส่ตามลงไป แต่ถ้าเราต้มวุ้นใส เราก็จะเปลี่ยนจากส่วนกะทิ 500 ml เนี่ยเป็นน้ำเปล่าแทนนะครับ ตัวนี้ จากนั้นทำไงต่อ เราก็ตั้งไฟคนไปเรื่อยๆ คนคนคนจนเขาเริ่มเดือด เราก็เอาเนื้อมะพร้าวเนี่ยที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กมาใส่ พอใส่เสร็จปุ๊บให้เขาเดือดไปสักพักนึง ก็สังเกตดูว่าไอ้กระบวยเนี่ยมีผงวุ้นติดไหม ถ้าไม่มีก็แสดงว่าสุกแล้ว ให้เรานับต่อไปอีก 10-20 วินาที จากนั้นเราก็ดับไฟ เสร็จแล้วเราก็รอให้วุ้นเนี่ยอุ่นๆ แล้วก็ไปหยอดพิมพ์ต่างๆนะครับ ซึ่งวิธีการหยอดพิมพ์ตามแบบต่างๆว่าจะเป็นดอกไม้ การ์ตูน หรือวุ้นเป็ดก็สามารถไปติดตามได้ในคลิปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ครูขอจบการต้มวุ้นกะทิ โดยใช้ผงวุ้นสำเร็จรูปตาทองพูนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ